เล่าเรื่องเมืองมะกัน เก็บความทรงจำด้วยสีน้ำลงสเก็ตบุ๊ก เล่าเรื่องเมืองมะกัน คราวนี้ผมจะพาไปเที่ยวเมือง CEDAR KEY ซึ่งได้พาท่านไปชมมาแล้วถึงสองตอน ตอนนี้เป็นตอนที่สาม เป็นตอนสุดท้ายของการมาเยือนเมือง CEDAR KEY แห่งนี้ เมือง CEDAR KEY แห่งนี้เป็นเมืองที่ผมชอบมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าเมืองเก่าแก่ในรัฐฟลอริดานี้จะเป็นเมืองที่มีความน่าสนใจ แม้จะมีผู้คนอยู่เพียงเจ็ดร้อยกว่าคน ซึ่งเป็นผู้สูงอายุทั้งสิ้น แต่เป็นเมืองที่ประชากรมีคุณภาพ อยู่กันอย่างสงบพึ่งพาอาศัยกัน ไม่มีความฟุ้งเฟ้อ มีแต่ความพอดี และบางครั้งก็มีผู้คนมาเยือนเมืองนี้ เป็นจำนวนหมื่นๆคน มีการจัดงานประจำปีใหญ่ๆถึงสามครั้งต่อปี เช่นงานโจรสลัด และงานที่ผมจะพาท่านไปชมในวันนี้คือ งานแสดงศิลปะ Old Florida Celebration of the Art ในงานนี้จะมีการรวมศิลปินจากหลายๆรัฐของอเมริกานำผลงานมาแสดงและจำหน่าย ซึ่งหนึ่งปีศิลปินต่างๆก็จะมาแสดงครั้งหนึ่ง และศิลปินเหล่านี้จะมานั่งจริงๆ แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยได้ถาม ไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดหรือวิธีการสร้างผลงานจึงทำให้ผู้ที่สนใจงานศิลปะและศิลปินหลายคนต่างมารวมกันอยู่ในงานนี้ เพราะได้พบกับศิลปินตัวจริงที่มานั่งอธิบายผลงาน แล้วก็ได้ความรู้กลับไป เล่าเรื่องเมืองมะกันคราวนี้จึงอยากให้ท่านชมภาพยนตร์ โดยไม่ต้องมีเสียงพากย์จากผม เพื่อให้ท่านได้มีอรรถรสในการชมศิลปะอย่างมีความสุข และท่านผู้นี้ก็คือคุณปู่บิลโรเบิร์ตซึ่งเป็นคาวบอย มีอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี คุณปู่ชอบวาดรูปตั้งแต่อายุ สิบแปด แล้วก็ขายรูปมาโดยตลอด ในวันนี้คุณปู่ได้รับรางวัล ศิลปินที่อายุมากที่สุดของงานนี้ เมื่อมาถึงที่นี่ผมเคยสัญญากับตัวเองว่าถ้ามา Cedar Key จะต้องมาทานซุปหอยตลับของโทนี่ให้ได้ และวันนี้ก็ได้วาดรูปให้กับเจ้าของร้านด้วย บูธนี้เป็นบูธของศิลปินชาวญี่ปุ่นที่นำศิลปะเกียวตากุมาแสดง ศิลปะชนิดนี้เป็นภาพวาดของปลาในท้องทะเลที่มีสีสันและรูปทรงต่างๆ มาบูธนี้ได้พบกับผลงานของศิลปินท่านหนึ่ง โดยนำหมึกอิงเจ็ต มาพ่นด้วยใช้สารเคมีบางอย่างกับลมผสมกันออกมาเป็นรูปทรงต่างๆ หิวก็พักให้หายเหนื่อยก่อน มีซุ้มบูธอาหารและเครื่องดื่มให้เราได้นั่ง รองท้องไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยเดินชมงานต่อไป มีเวทีให้เด็กได้แสดงออกในงานด้านศิลปะ และมีผู้แนะนำ พักสายตาและมาบริหารหูด้วยการฟังเพลงจากคนพิการ และอย่าลืมที่จะทำบุญบริจาคด้วย
Well, a Waukesha woman, can I take you for a ride? Waukesha woman, can I take you for a ride? Won't you jump in my canoe? Way we gonna glide. Waukesha woman. Well, Waukesha woman, out here I never will survive. I said, Waukesha woman, out here I never will survive. See if a gator, he don't get me, the skeeters, they'll eat me up alive.
มาเจอรถจักรยานพับดาฮอนบอร์ดวอล์กซึ่งเป็นรถคันโปรดของผมใช้อยู่ที่เมืองไทยเป็นประจำ และที่นี่ก็มีริมหาดทรายให้เรานั่งอาบแดดและพักผ่อน ที่นี่มีชื่อเสียงด้านอาหารทะเลโดยเฉพาะหอยนางรมที่หวานและอร่อย ผมลืมบอกไปว่าอีกงานหนึ่งที่คนมุ่งมาเที่ยว Cedar Key นั้นก็คืองานเทศกาลอาหารทะเล มีการจัดระบบการจองบูธที่ดี ถ้าหากว่าศิลปินของไทยท่านใดที่สนใจลองไปเปิดในเว็บไซต์ Cedar Key แล้วจองไป ผมคิดว่าท่านอาจจะเป็นหนึ่งในจำนวนของศิลปินที่ไปรวมตัวกันที่นั่นในปีต่อไปก็ได้